รักกันมา 5 ปี โถคนดีขอหอมทีก็ไม่ได้ บายเสี่ยคิว
โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ช่อง Kiw 8 bit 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 วันนี้เราก็จะไปล่องแพกันนะครับ ที่ฝั่งแดง ก็คือไปกันเหมือนเดิมอ่ะ แก๊งเก่า แก๊งเก่า <laughs> ไปกันเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือไม่ได้ไปหาดแหแล้วนะครับ ไปล่องแพแทน ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายละ <coughs> ผมมาตั้งแต่เที่ยง ก็จะได้ลงแพนั่นแหละ บ่ายสองนั่นแหละ แพที่ฝั่งแดงนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นเราจะไปเป็นของใคร มันมีเป็นของแต่ละคนแต่ละคนนะ แต่เรา <coughs> ชอบอ่ะ อันไหนบริการดีเราก็ชอบอันนั้นนะเนาะ เรื่องปกติแหละ ตอนนี้เราก็อยู่ท่าพนมนะ ผมมาเปิดคลิปอยู่ท่าพนม เพราะว่าไม่อยากเปิดอยู่บ้าน มันไกลขี่มาอีกประมาณ50โลมั้ง ขี่มาโคตรไกล วันนี้ก็ไปแบบวันแบบชิลๆ ชิลอีกแล้ว เงินไม่ชิลแล้วว่ะ <laughs> ตั้งแต่อาทิตย์ก่อน เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศบนแพให้ดูนะทุกคน ว่ามันเป็นยังไง เผื่อทุกคนอยากมาเที่ยวไง มันมี2ที่เที่ยวไง อยู่ท่าพนม อาทิตย์ก่อนผมไปหาดแหอาทิตย์นี้ผมมาล่องแพฝั่งแดงนะทุกคน เผื่อแบบ มันสนุกไง อยากเปลี่ยนฟิลไง ไปหาดแห่มันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่อ่ะ ผมที่ทุกคนเคยเห็นคลิปนั่นแหละ ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ ถามว่าสาวเยอะไหม มันก็เยอะอยู่นะทุกคน แต่ล่องแพมันอาจจะเยอะกว่า มั้ง เพราะว่า ไม่รู้อ่ะ แล้วแต่คนชอบอ่ะ แต่ผมชอบล่องแพมากกว่านะ ไม่ค่อยชอบหาดแห่เท่าไหร่ เราก็ขี่ไปนะทุกคน เฮ้ย เขาเปิดปั๊มใหม่นี่หว่า ปั๊มใหม่ กำลังจะเปิดนะเนี่ย ถือว่าดี ไม่ต้องอ้อมไปไกล โอ้ โอ้ ไฟแดง โอ้ คนมึนไม่รู้ว่าไฟเขียวครับไฟเขียว <laughs> แล้วก็ตรงไปประมาณอีก 7-8 กิโลได้มั้งนะ ผมก็ไม่รู้อ่ะ แต่มันก็ใกล้จะถึงยังเลยยังไม่ใกล้ไปประมาณ8 โลได้มั้งทุกคน เดี๋ยวผม ขับไปสักพักก่อน มันจะค่อยตัด
มันเผาไปฝากแก
เดี๋ยวเราค่อยตัดคลิป ไปถึงใกล้ถึงล่องแพเราค่อยตัดไป โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราตัดไปตอนใกล้ถึงล่องแพกันเลยดีกว่าครับทุกคน ไปล่องแพกันดีกว่าไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วกันแล้วนะ เนี่ยเราเข้ามาเป็นหมู่บ้านแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว เอาไหมเอาไหมเย้สุดยอด เด็กไม่เอาอ่ะ <laughs> สงสัยจะเป็นตัวแบบเด็กแว้นเลยอ่ะโตมาแว้นเลย ไม่รู้ว่าวันนี้คนจะเยอะหรือเปล่านะทุกคน แล้วก็ ขี่ๆไปก่อน จะถึงแล้วล่ะ ทุกคนอดใจรอ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะทุกคนเพราะผมอยากให้ทุกคนได้ดูไง อยากให้คนได้ดูแบบยาวๆไงทุกคนก็ดูไม่จบหรอกแต่ผมก็อยากถ่าย ให้มันยาวๆไง ก็ เนี่ยเราเลี้ยวซ้ายเราก็ถึงแล้วทุกคน เลี้ยวซ้ายเราก็ถึงแล้ว เนี่ย แล้วก็ทางลง เห็นไหม แพหนองหวาย นี่ไงผมว่าคนน่าจะ เยอะนะเพราะว่าวันนี้วันเสาร์ด้วย มันหยุดไง ผมอาจจะลงคลิป นานอยู่นะ อาทิตย์หนึ่งมั้ง <laughs> เราต้องมานั่งเราต้องมาฝากด้วยนะ เดี๋ยวผมไปจอดใกล้ๆเขาเลยอ่ะใกล้ๆคนดูเลยอ่ะ จอดไกลแม่งเสี่ยง เราก็ได้จอดรถแล้วตั้งขาตั้งคู่กันทุกคน เดี๋ยวตั้งขาตั้งคู่ก่อน ประมาณ60 โลได้มั้งมาเนี่ย ฮะ เด็กแม่งมองเอาเรื่องว่ะทุกคน เออ แล้วเราต้องถามเขาก่อนนะครับว่ากี่บาท10 บาทมั้ง
มีชาวบาท
เซ็นไว้เลยเซ็นไว้ก่อนจะบาทครับ
ไป10 บาท คันละ10 บาท จะคันอย่างสอง
สามครับ คนเยอะไหมครับปกติ
โบปานใด ช่วงนี้มันโควิดไงไม่ค่อย แม่นอยู่คนก็เลยบทหลาย ฮอดอยู่ดอก
<laughs> ถ้าสมมติว่าของหายนี่รับผิดชอบใช่ไหมครับหรือว่ายังไง
รถนะบ่
ครับ
ปลาไว้นี่เลยหมวกกันน็อกเสียไว้บ่
ไม่ครับหมายถึงพวกของพวกอะไหล่รถนี่นะเหมือนผมเห็
โอ้บ่เสียดอกจ้ะบ่เสีย
นปีก่อนเด็กเห็นเขาเอา
แม่นยังเสียนะ
ครับที่เขาขโมยอะนะพี่
จักเลยบ่จักค่ะ
อ๋อ
เพิ่นหักติดกล้องวงจรปิดอยู่
อ๋อครับ
ไม่ยังเสียปีการเนี่ยไล่รถบ่
ครับ ว่าปีก่อนมันของมันหายเขาเจ้าขโมยอะนะ
ก็บ่จักคือกันสักคันว่าซั่น
แล้วเราตัดภาพลงไปเดินลงไปแพกันเลยดีกว่าทุกคนเอาของก่อน ไป
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่บนแพแล้วนะครับ ทุกคนนี่ครับ ทุกคน แพ อะไรเนี่ยของก็อดมอสนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเราขอส่วนลดกับแกดีกว่าแล้วรอแกเดินมานะครับทุกคนเพื่อทุกคนแบบมาแล้วได้เปอร์เซ็นต์ลดไงเออ เรารอ ดูว่าทุกคนว่าชิวปะ ชิวปะ ชิวปะ ดูดิ วิวดีอยู่นะทุกคน วิวดีนะ วิวดีนะทุกคน ถ้าใครอยากมาถ้าใครจะมาก็ที่ ฝั่งแดงนะครับ ที่ท่าตุพนม ห่างจากท่าตุพนมประมาณ10 กิโลมั้งผมก็ไม่รู้อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวผมรอแกนะครับเจ้าของแกอยู่นู่น เดี๋ยวรอดูเจ้าของพี่ ฝากหน่อย แพอะไรนี่
แพ ก็อดมอสทราเวลแพฝั่งแดงครับ
เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์พี่ กี่เปอร์เซ็นต์
เอา OnlyFans มาแลกกันนะ
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเรารอเรือลากเราไปฝั่งด้านนอกเลยนะครับ
ถ่ายบรรยากาศเก็บ
แล้วเราถ่ายบรรยากาศตอนลากเรือให้ดูนะครับ แล้วก็ตอนถึงและตอนสั่งกับข้าวกินด้วย คลิปนี้ก็อาจจะยาวๆหน่อยนะครับ ทุกคนก็ตั้งใจดูด้วยเด้อเพื่อเป็นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เรือลากกันเลยนะครับ ตัดไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ถึงฝั่งแล้วทุกคน เพราะว่า ข้าวเขายังไม่มาส่ง ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรให้ดูเลยครับ ก็ ชุดเดิมอ่ะไม่ได้เปียกไม่ได้ลงน้ำไม่อะไรเลยอ่ะก็รอกินข้าวอย่างเดียว ทุกคนดูดิโคตรมัน
แม่งมี
เอ๊ะสาวก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เดี๋ยวให้ดูสาวอีกนะ ดูสาวดูสาว โอเคครับ ขอลาจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
รักกันมา 5 ปี โถคนดีขอหอมทีก็ไม่ได้ by เสี่ยคิว